สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพามาที่กรุงเทพนะคะ วันนี้เปลี่ยนสถานที่นิดนึงค่ะ ก็วันนี้มาอยู่ที่วัดภูเขาทองนะคะได้มีโอกาสมากรุงเทพวันนี้ก็เลยนึกถึงตรงสะดือประเทศหรือสมุดที่ดินของประเทศนะคะเป็นที่แรกเนาะที่เป็นจุดศูนย์กลางของประเทศ แล้วก็ที่นี่ก็ยังถือว่าเป็นแหล่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่แบบว่า คนทำอาชีพอสังหาริมทรัพย์หรือว่านักลงทุนหรือว่านายหน้าต่างๆเนี่ยค่ะมักจะมาขอพรที่นี่อยู่ตลอดนะคะ วันนี้เราเลยมีโอกาสได้พาทุกคนขึ้นมาตรงนี้ค่ะ ก็อย่างที่ด้านหลังก็จะเป็นพระธาตุภูเขาทองนะคะ อยู่ที่วัดภูเขาทอง แล้วก็ตรงนี้ก็คือเดินบันไดขึ้นมาประมาณ 344 ขั้นนะคะ ขึ้นมาด้านบน ตอนนี้เราอยู่ด้านบนแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดู สะดือประเทศนะคะ ว่าสะดือประเทศอะค่ะอยู่ตรงไหน แล้วก็ในขณะที่เราไปอะ ทุกท่านสามารถที่จะสักการะได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้จะมีคำบูชาพระสารีริกธาตุอยู่นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะแพลนกล้องไปให้ดูนะคะ แต่ว่าเบื้องต้นอ่ะเราจะพาเดินดูรอบๆก่อนว่ารอบๆตรงนี้เป็นอย่างไรนะคะ แต่ว่าค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยจะมาหยุดที่ตรงสะดือประเทศให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ว่าจุดที่เป็นสะดือประเทศจริงๆ คืออยู่ตรงไหน แล้วก็ให้ดูวิวจากตรงนี้ 360 องศาเลยนะคะ ว่าตรงนี้ ดีมากแล้วก็ สุดยอดเลยค่ะ อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสบรรยากาศด้วยกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปชมกันค่ะ สักครู่นะคะ คอมเมนต์ไม่เห็นเลย เดี๋ยวนะคะ สวัสดีค่ะ ขอพรเผื่อโอเคค่ะ เดี๋ยวเผื่อทุกคนเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ ให้ดูบรรยากาศโอเค นี่ค่ะก็จะเป็น วิวจากด้านบนนะคะ วิวจากด้านบนตรงนี้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ข้างบนวันนี้เป็นวันเสาร์เนาะก็จะมีนักท่องเที่ยว เยอะเหมือนกันนะคะ เนี่ยที่เห็นน่ะไม่ใช่คนไทยเลยค่ะ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็น เพื่อนบ้านเรานะคะ แล้วก็ เพื่อนบ้านใกล้ๆเคียงเรานี้แหละค่ะ เพราะว่าไม่ได้พูดภาษาไทยเลย แล้วก็ตอนเดินขึ้นมาเขาเสียบัตรมาด้วยนะ แต่เราคนไทยขึ้นฟรีค่ะ นี่ก็จะเป็นคำบูชาพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ก็ดีเลยค่ะ โอเคขอให้เราสมปรารถนานะคะ ขอให้ทุกท่าน ประสบกับความโชคดีแล้วก็สมปรารถนาในทุกๆเรื่องนะคะ ทีนี้ตรงนี้ค่ะ ก็ตรงนี้เรียกว่าเป็นสมุดสะดือเมืองนะคะ เขาบอกว่าให้เราสามารถนำโฉนดเข้าไปได้นะคะ ในนี้แล้วก็อธิษฐานเนาะ ตรงนี้ค่ะก็เคยอ่านหลายๆบทความมาค่ะ เราต้องมานั่งไหว้ตรงนี้แล้วก็เอา เนี่ยค่ะเดี๋ยวให้ดูขออนุญาตเนี่ยค่ะจะเป็นแบบนี้ ตรงนี้นะคะที่คือเรียกว่าสะดือประเทศเดี๋ยวไลฟ์สดเสร็จเราจะมานั่งไหว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอให้ พาดูบรรยากาศรอบๆก่อนค่ะ นี่ก็จะเป็น รอบๆด้านบนก็จะมีนักท่องเที่ยวประมาณนี้นะคะ แต่ก็ในขณะที่เราเดินอยู่และในขณะที่เราอยู่ด้านบนนะคะก็จะมีเสียงพระสวดอยู่ตลอดเวลานะคะ แบบนี้เลยตั้งแต่เราเข้ามาในเขตวัดแล้วอะค่ะก็จะมีเสียงสวดแบบนี้ตลอดนะคะ ก็ถือว่าได้เป็นพลังให้เราอีกอย่างหนึ่งเนาะเราไม่ได้ไปนั่งสวดแต่ว่าเราได้ฟังด้วยนี่นะคะรอบๆก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยบรรยากาศ เนาะก็ถือว่าคึกคักเหมือนกันนะคะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าวันเสาร์ก็ได้นะคะรอบๆก็จะเป็นแบบนี้ สำหรับท่านไหนที่เคยมาแล้วก็เนี่ยค่ะ ยินดีด้วยนะคะเราได้มาด้วยกันวันนี้ <laughs> คุณแอนเราเหมือนเราได้มาด้วยกันนะคุณแอน <laughs> เสียดายไม่ได้ถ่ายตั้งแต่ตอนเดินขึ้นมาค่ะ344ขั้น เนี่ยนี่ค่ะรอบๆค่ะนี่ก็คือครบหนึ่งรอบแล้วนะคะจะเป็นแบบนี้ เนาะ ก็ในแต่ละจุดก็เราก็สามารถที่จะ บูชาได้หมดเลยนะคะดอกไม้ที่ขึ้นมาก็เนี่ยค่ะรอบๆที่วางได้หมดเลยแต่ว่าด้านบนจะไม่มีที่จุดธูปแล้วก็จุดเทียนนะคะเหมือนกับว่าเนี่ยบางคนก็เนี่ยค่ะเดินรอบ3รอบแบบนี้นะคะ สามารถทำได้เนาะแล้วก็โอเคค่ะนี่เลยบรรยากาศด้านบนนะคะก็เดี๋ยวเรามาหยุดอยู่ตรงนี้ให้นะคะสำหรับท่านไหนที่จะ ไหว้สะดือเมืองสะดือประเทศเนี่ยค่ะอยู่ตรงนี้ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ที่เราก็เพิ่งเห็นคือตามในหลายๆเพจนะคะเขาส่วนใหญ่เขาก็จะถ่ายรูปนี้ให้เราดูเนาะแต่นี่คือสถานที่จริงค่ะเราพามาดูแบบนี้ก็ เรนูก็มีความเชื่อมากๆค่ะว่าการที่เราทำอาชีพนี้นะคะได้มาที่นี่สักครั้งหนึ่งหรือปีละครั้งก็จะเป็นสิริมงคลสำหรับอาชีพตัวเองมากๆนะคะ เนี่ยค่ะด้านบนวันนี้ไม่มีแดดด้วยค่ะบรรยากาศดีมาก แล้วก็อันนี้เป็นวิว รอบๆนะคะเห็นไหมคะสวยงามมากเราอยู่ที่สูงที่สุดของกรุงเทพเลยก็ว่าได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ด้านบนจะเป็นแบบนี้ โอเค เนี่ยค่ะเป็นแบบนี้นะคะ รอบๆเนี่ยค่ะนักท่องเที่ยววันนี้ก็เยอะพอสมควรนะคะแต่ว่าไม่หนาแน่นเนาะ เนี่ยไม่หนาแน่นก็มาได้อยู่เรื่อยๆประมาณนี้ค่ะก็ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยเนาะ <laughs> ประมาณนี้ค่ะสำหรับสมุดที่ดินสมุดโฉนดที่ดินของเรานะคะอยู่ตรงนี้คือไฮไลท์ของเราวันนี้คือพามาตรงนี้เลยค่ะอยากให้มาเห็นนะคะว่าถ้าสำหรับท่านไหนที่มาที่วัดภูเขาทองอะค่ะนอกจากจะไหว้ตรงนี้แล้วอะค่ะก็อยากให้มาตรงนี้ด้วยเหมือนกันเนาะเพราะว่าตรงนี้คือเป็นไฮไลท์หลักของที่นี่เลย เป็นอ่านในตำรามาเขาบอกว่าตรงนี้คือจุดกึ่งกลางของประเทศแล้วก็เวลาตั้งแต่สมัยแรกอะค่ะ ทางกรมที่ดินก็จะใช้จุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะวัดที่ไปยังที่ต่างๆนะคะในการคำนวณระยะต่างๆของประเทศเรานะคะ นี่แหละค่ะก็บอกว่าอันนี้จะตื่นตาตื่นใจให้กับหลายๆท่านที่เข้ามาชมนะคะ <laughs> ประมาณนี้ค่ะก็ยินดีนะคะที่ได้พามาวันนี้ค่ะดีใจแล้วเป็นครั้งแรกที่พามาออกนอกสถานที่แล้วก็พามาไหว้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แบบนี้นะคะไว้เดี๋ยวเรามีโอกาสจริงๆวันนี้ก็จะมีไปหลายที่เหมือนกันนะคะหนึ่งในนั้นก็คือจะไปไหว้พระแม่ธรณีที่อยู่ตรงสนามหลวงค่ะก็เป็นภารกิจของวันนี้ที่จะไปต่อเพราะว่าอยู่ใกล้กันเดินไปได้ค่ะก็เสร็จจากที่นี่แล้วก็จะไปที่นั่นแต่ว่าตรงไหว้พระแม่ธรณีอาจจะไม่ได้ไลฟ์สดให้ดูนะคะเพราะว่าอาจจะไม่สะดวกเหมือนอยู่ตรงนี้เพราะตรงนี้ดูสถานที่มันโล่งโปร่งมากกว่าแต่ว่าอยู่สนามหลวงไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวไปดูอีกทีนึงก่อนแต่ยังไงเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะสาธุไปด้วยกันนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ